ยังไงก็ไม่รอดไม่ต้องกลัว กดตอนกดตอนต้นกดตอนเลือดเต็มก็เหมือนกับไม่ได้ใช้ไม่มีประโยชน์
น้องเป็นป่านี่หว่าลืมไปเลย อ้าว ทำไมแวนไป Dark Slayer
Can you accept such power?
โคตร ดีใจเลยได้เล่นคนเดียว นี่เป็น offlane ใช่ไหม
ถ้าวอฟอเรนติโนออกของแท้งไม่ใช่เลย
Even though Edris is gone, I can still hear him.
แท็กกลางเลยนะปอ
ได้ได้ได้
เวฟเวฟกลางเวฟกลาง
ได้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  ติดอีกนิดอ่ะ อีกนิดมันไม่ให้อ่ะ
ทำอะไรเขายืนยืนรับคู่อ่ะ
อีกนิดกำลังลงไปนะ
อืม
แวนเวทป่า
Even though Edris is gone, I can still hear him.
ลืมบอกของป่า
จริงเหรอ
จริง
โอ้ยปอ มึงก็ไม่สี่เดี๋ยววะ <laughs>
ถามว่าจริงก็ต้องตอบจริงแล้วล่ะ สี่สี่สี่ได้กบตัวหนึ่ง
อืม อะไรกับกูกันวะเนี่ย
สี่แล้วสี่แล้ว กำลังไปกำลังไป
You meet interesting people on a rough adventure.
กำลังไปกำลังไปกำลังเข้ากำลังเข้า
ใส่ใส่ใส่
เจอแต่มอหลอกอ่ะ
น่ะมาหลอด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 มาตัวเดียวมาหลอด เพนเพน ถอยปอถอย
โอ้โหเต็มเลยเต็มเลย
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนไม่ไหวไม่ไหว
สี่สองนะ
กูให้ปิดสองเลยเนี่ยมึงดูกูไม่มี skill ล็อกกูทำอะไรได้
อุ้ยเหี้ยอุ้ยป้อมป้อมป้อมเดี๋ยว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 กลับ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 ไม่
เอื้อเอื้อเอื้อ เฮ้ยเชี่ยเอ้ยกดโลพอดีโลแม่งขึ้นไม่ทัน
ไม่
ปอ
เธออย่าทำ
คุณคิดไว้นะถ้าเมื่อกี้ผมถ้าเมื่อกี้ผมไม่เสนอหน้าแทนคุณคุณล่วงนะ
เธออย่าเธออย่ามาทำให้เรารู้สึกผิด
นะถ้าผมไม่เสนอหน้าคุณล่วงนะเมื่อกี้
Can you accept such power?
เธออย่ามาพูดให้เรารู้สึกผิด ไม่
นี่ผมเอาผมผมต้องชูป่าขึ้นเหนือหัวเลยนะป่าป่าป่าอย่าตาย
ปิดหู
<laughs>
เราก็จะแบบเหมือนในอนิเมะ ฉันไม่ได้บอกให้เธอเข้า มารับหน้าแทน
You meet interesting people on a rough adventure.
กูรำคาญแวนมากเลยมันแย่งมึงอยู่นั่น
แบบฉันไม่ขอบคุณหรอกนะ
The most beautiful sight is a world at war.
กูชักรำคาญแล้วไอ้พวกนี้มึงอะไรกันเนี่ย กูลากเข้าป้อมให้หมดเลย ปัดโธ่
กำลังลงไป
ถึงยัง
ใกล้ละ เข้าได้เข้าเลย ถึงละ
จริงจังเลยเนี่ย
ติดมาหลอดนะ เพนมา
เพนมาเพนมา เอาเอากูเอาได้รอดได้
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
โอ้ยกูไม่ไหวกับมึงอีกมึงไม่ต้องกลัว กูไม่อยู่หรอก บัตเตอร์ไฟไปไหนวะ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน อยู่กับฟลอเรนติโน
มีบัตเตอร์ไฟออกของเลือดกันอีกวะฟาร์มเลือด
You meet interesting people on a rough adventure.
ไปช่วยฟลอเรนติโนก่อนนะมันเรียกสองรอบแล้ว เอามาแกงก้าไปช่วยแล้วนี่เฮ้ยเดี๋ยวเพน ลงมา ลงมา ลงมา
Even though Edris is gone,
กระลงลงไป ดึกดึกดึกดักดึกดักไว้
บายเอ้ยไอ้นี่จะตายแล้วข้างหลัง
โอเค
ไม่ไหวแล้ววะ
กำลังเข้ากำลังเข้า
เนี่ยข้างหลังข้างหลังอ่ะเออปวดเลยทีเดียวไหวเออนั่นแหละเออเออไหวสู้เลยเออเออเออโอ้โหยโอ้โหย
ไม่หลังอีกแล้วอะเหมือนแบก
มึงเดินนานไปนะกว่าจะถึงเนี่ย
ขากู ขากูสั้น
สารภาพมามึงไปอ้อมไหนมาไปเที่ยว อาร์ ซี เอ มาใช่ไหม
ไม่ใช่ครับมันคงแค่แบบว่ายึกยักว่าจะเอาคลิปกลางก่อนดีไหมอะไรเงี้ย ใจเย็นมากอะ คือแบบเออเอาคลิปกลางก่อนดีไหมว่าบูบอกว่าเงินสำคัญเอ้ยแต่ข้างล่างมันก็นัว
You meet interesting people on a rough adventure.
เนีย ประมาณเนี้ย
สำคัญเมื่อละสองเนี่ย ถ้าเกิดถ้าเกิดคิดว่าเงินสำคัญนะมึงควรเอามังกรให้กูได้แล้วเนี่ย
โทษที
ถ้ามึงคิดว่าเงินสำคัญนะ
เพนเพนมันน่ากินอ่ะ
เข้าเข้าเข้าป้อมขวาเลย
เอา เอาเอาเข้าเลยเอาเข้าเลย
เข้าป้อมขวาเลย
โอเคโอเคโอเคมีคลิปใช่ไหมไม่ได้หมั่นไส้แล้วหรอกไปตาย
เออไม่
Even though Idris is gone.
กู เห็นคุยคนอย่างนั้นเดี๋ยวว่าปอ
หมั่นไส้อะไรเงี้ย
เพื่อมังกรมังกร
ได้ได้ได้ เงินสำคัญ
โอ้โหย้ำอยู่นะยืนย้ำอยู่นะ
The most beautiful sight is a world without war.
เป้าหมดแล้วนี่ว่ะ
อืม
เนี่ยโคตรน่ากินเลยอีกนิดแต่บัตเตอร์ไฟ เก็บคู่เหรอสุดยอดไปเลยปอเลน
โอ้โห
Even though Idris is gone, I can still hear him.
โอ้โอ้โอ้โดนลาวิว ไกลอยู่ไกลอยู่
ไม่เข้าป่ามานะ
เข้าเข้าเข้ากะจะมาเอาไอ้นี่ก่อนไง มังกรเล็กอ่ะ
เฮ้ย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 อยากโดน
I fix what
เฮ้ยอยากโดนเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเพนตายเฉย แหวนเล่นเป็นนะเนี่ย เข้ากลางเลยปอเอ้ยไม่ได้วิ่งมาช่วย
ไม่ไม่ไม่ติดมาหลอด
เออ ล่อไว้ล่อไว้เดี๋ยวตีกลางให้
มันมันมันเลี้ยวแล้วมันเลี้ยวแล้ว มันกำลังขึ้นไปมันกำลังขึ้นไป
มาหลอดเอามาหลอดมาหลอด
ไหนวะ
สวนแน่ รับมาประเคนให้ ถึงบ้าน ข้างล่างแตก ล่างแตกล่างแตกวิ่งอยู่กระดานกลางมาเลย ไหวปะไม่ไหวมั้งไม่เอาบนเรือมั้งพอ
มัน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 ขอ ดูดเลือดแป๊บ
Even though Idris is gone, I can still hear him.
อือฮึกลางดีกว่าน่ะ
ไปแล้วนะปอเยอะ
อ่าฮะ โอ้ยเต็มเลย คือเรามองลาวิวเป็นไอ้นี่เว้ย
ปอปอมาแล้วปอมาแล้ว
ปะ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  ช่วยลิกเตอร์ก่อนไม่ใช่ลิกเตอร์ฟลอเรนติโนกำลังเข้ากำลังเข้า
ปอเข้า อุ้ยเหี้ยแม่งหยุดเฉย ฟลอเรนติโน่ก็ไปทำไมฟลอเรนติโน่
เอ้าฟลอเรนคิดว่ากลับบ้านไปแล้วอุตส่าห์ให้กลับบ้าน
ทำไมมันเข้าไปแล้ว
ก็อุตส่าห์มารับตรงนี้
Even though Edris is gone,
เพื่อจะให้กลับบ้าน
I can still hear him.
อือหือ
มันแน่
ไม่เอา
Can you
ถ้าไม่ได้ไม่ได้
หรอกหยอกเล่นอย่างนั้นแหละ
accept such power?
ไม่ได้ออกมาไม่ได้ออกมา เป็นไงล่ะน้องสั่งด้วย
ยอด เยี่ยมที่สุด
<laughs> เป็นไงล่ะ
แป๊บขอบัฟฟ้าก่อน
<laughs> ช่วยปะ
I fix what I see.
ดื้อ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 
กำลังไป
ผมไม่มีอะไรเกมจบแล้ว
โธ
People
่
adventure.
ไม่รอน้องเลย
ความสนุกหมดลงแล้ว
คือน้องตีเร็วไม่พอเหรอวะทำไมน้องไม่ได้อะไรเลย คนก็ไม่ได้ มังกรก็ไม่ได้ ป้อมก็ไม่ได้
The most beautiful sight is a world without war.
เอาระวัง
เพนมา
ปกติสู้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 ปอสู้ปอสู้
โซโยโซโยโซโย ไม่ทันวะ
อือหือ
มันมีตัวฉีกออกไปอะ
ดีแล้วดีแล้วให้ทีมได้
ลาวิวมั้ง
เออให้ทีมได้ดี
ไข่น้องแตกอีกแก
ดีแล้วให้ทีมได้ เพราะถ้าเกิดว่าเมื่อกี้มึงไม่ตีต่อทีมไม่ก็เก็บไม่ได้นะ
งงงี้น้องไม่ตีต่อดีกว่า
โอ้ยบ้า
<laughs> น้องอยากอยู่ด้วย น้องอยากอยู่ทุกๆการต่อสู้
เพื่อฟอร์เรน
An ally has been defeated.
Shunizo Bovauhor.
รายงานด้วยรายงานตัว
รายงานใครวะ บัตเตอร์ไฟเหรอ
เออ
You meet
ใช่ปะไม่เห็นเลย
แล้วไฟไม่เล่น
interesting people on a rough adventure.
เธอถามที่ใครเป็นหัวหน้ากลุ่มมารายงานด้วย
<laughs> เดี๋ยวมันก็หาว่าเราเราบูลลี่เขาอีกอะเราอะ
ไม่ได้บูลลี่ไม่อยากให้เขาเครียด
The most beautiful sight
เฮ้ย
is a world without war.
ตกใจ กด skill สองเลยไบร์ทเอ้ยลาวิว
เฮ้ย skill สองมันดีเลยวายุ เพนมาวะ
ไม่ขึ้นวะ
เข้าป่าก่อน
ขึ้นไม่ได้
ไม่น่าเอามังกร
I built what I see. The most beautiful sight is a world without war.
จิกหัวมาได้ปะ
โอ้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 ลาวิวลาวิวลาวิวได้เอาวะล่ะ
เอามาสักตัว
เอาเลย
โอ้โห ลึกไปไหม
ลาวิวให้ด้วยเนี่ย
อืม
เอาต่อต่อ
กำลังกำลังกำลัง
สโลว์สุดๆแล้วเนี่ยมาหลอกเดินได้ที่ไหนอะ <laughs> เอ้ย เราสายแท้งอยู่แล้ว เอ้ยป้อมป้อม
คีบเข้าปะ โอเค
เออ กีบไม่เข้าหรอกแวนแทงให้จนตายอ่ะ
อ๋อจริงเหรอ sorry ไม่ทันมอง
เออ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตายเกิดปะ
ไม่เกิด เน็ตแทนอัปปี อุ้ยอุ้ยจะลงหัวกูตายเนี่ยเมื่อกี้
เฮ้ย เฮ้ย พอเล่นเป็นชัยชนะมันก็มาเห็นไหม โธ่
May the light
เป็น ไง
โอ้ใบเอ็ม
shine upon us.
วี พีรัวๆเลยเว้ย
เป็นไง
คนเสียสละไม่เคยได้อะไรเลย
ได้รัดไง
เก้าจุดห้าโอ้โหได้ที่สาม
สิบสองจุดเจ็ด
ว้าว หมั่นไส้ใบ